ครับมะขามถ้าแกะเสร็จแล้วสีเขาจะสวยเพื่อนๆพี่น้องเนาะ สีเขาจะสวยสดใสเนี่ยน่ากินน่าทานนะพี่น้องเนาะ สวยงามเนี่ยแกะแล้วนี่ก็รอไปแช่น้ำปูนนะพี่น้องเนาะ เอาไปแช่น้ำปูนอีกอะไรอีก หลายขั้นตอนนะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาดูมาชมกันเด้อเนี่ย อันนี้จะพาพี่น้องมาดูการแกะมะขามแช่อิ่มเนาะพี่น้องเนาะแกะมะขามแช่อิ่มผมจะไม่ลวกน้ำร้อน ผมจะแกะแบบธรรมชาตินะพี่น้องเนาะแกะแบบธรรมดาแบบนี้ ไม่ต้องแช่น้ำร้อน บางคนก็ไปแช่น้ำร้อนผมไม่แช่ผมจะมาแกะเดี๋ยวมาดูการแกะมะขามกันเนาะ มาดูวิธีการแกะมะขามแช่อิ่มกันเนาะมะขามฟักใหญ่ๆเลยพี่น้องเดี๋ยวมาดูกันเนาะ สวัสดีครับจากช่องพรไพศาล ชาเนลเด้อวันนี้ผมจะมาแกะมะขาม แช่อิ่มนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาดูวิธีการแกะมะขามแช่อิ่มกันนะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะพี่น้องเนาะผมจะแกะมะขามให้พี่น้องดูนี่ เตรียมมะขามไว้เรียบร้อยแล้วมาดูกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ มะขามก็เตรียมไว้แล้ว มะขามฟักใหญ่ๆเลยพี่น้องเนาะนี่พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ วิธีการแกะมะขามแช่อิ่มผมจะไม่ลวกน้ำร้อน ผมจะแกะแบบนี้เลยนี่ขึ้นมาแล้วแกะเลยนี่ บางคนจะไปลวกน้ำร้อนผมจะไม่ลวกผมจะมาแกะเลยนะพี่น้องนะมาดูการแกะมะขามแช่อิ่มกันนะพี่น้องเนาะ ใส่ถุงมือก่อน แล้วก็เตรียมมะขาม แกะเลยพี่น้อง แกะมะขามแช่อิ่มนะพี่น้องเนาะ แกะ ก็เอาสแลงออกแล้วก็แกะแกะแกะไปเลยนะพี่น้องนี่แกะ แกะไปเลย บางคนก็จะไปแช่น้ำร้อนแต่ผมไม่แช่ผมแกะแบบนี้เลยนี่แกะแบบ ดิบๆนี่เลยนะไม่ต้องแช่น้ำร้อนบางคนก็จะไปแช่น้ำร้อนแบบนี้ผมจะแกะแบบดิบๆเลยนี่ไม่ต้องแช่น้ำร้อน ผมไม่ชอบแช่น้ำร้อนบางคนก็แช่น้ำร้อนมันจะเปื่อยไง บางคนก็ไปแช่น้ำร้อนผมจะไม่แช่ ผมจะแกะแบบนี้เลยขึ้นมาแล้วมาแกะเลยนี่ เราแกะ แบบนี้สีจะอาจจะเป็นคุกค้าหน่อยนะพี่น้องเพราะเราแกะธรรมชาติแบบนี้เราไม่ลวกน้ำร้อนบางคนก็ไปลวกน้ำร้อนนี่สีมันจะสวย แล้วก็ ไม่มีรอยแกะเหมือนเขาแบบเขาลวกแล้วก็เขาจะ ดึงออกไปเลยอ่ะแต่ทีนี้จะผมแกะเนี่ย มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ผมชอบแกะแบบนี้มากกว่าแช่น้ำร้อนผมว่าแช่น้ำร้อนมันจะเปื่อยง่ายเนาะ เก็บไปกินไว้ไม่นานอันนี้เก็บกินไว้นานได้นานๆเลยนี่ แกะแบบ ขึ้นมาเรามาแกะเลยเนี่ย บางคนเขาจะเอาไปลวกน้ำร้อนก่อน ผมก็ไม่ลวก ผมก็แกะแบบนี้เลยเนี่ยพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเลย มาดูวิธีการแกะมะขามแช่อิ่มกันเนาะ แกะสวย สีมันก็จะสวย แต่ว่าจะขรุขระหน่อยนะพี่น้อง ก็จะไม่เรียบนะพี่น้องเนาะนี่ เนี่ยสวยมากเลยพี่น้อง ฝักก็ใหญ่ อันนี้ก็ไม่มีคลิปอะไรแล้ว ก็มีคลิปแกะมะขามพี่น้องให้พี่น้องดูเนาะ พาพี่น้องมาดูมาชมวิธีแกะมะขามแช่อิ่มกัน ก็แกะแบบนี้เลย ต้องเอาสะแหลกออกก่อนนะพี่น้องเนาะ ปอกสะแหลกออกก่อน ดึงสะแหลกออกก่อนเนาะ เวลาเราไปแช่นะ หรือไปเอาไปกินแล้วสะแหลกจะไม่ติดฟันเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ไม่เอาสะแหลกออก ไม่เอาสะแหลกออกยังไงพี่น้อง เวลากินเข้าไป สะแหลกก็จะไปติดฟันเลยพี่น้องเนาะ นี่ก็แกะแบบนี้พี่น้อง แกะแบบนี้เลยเนี่ย แกะ แกะ บางคนก็ว่าสะแหลกเป็นยังไง สะแหลกก็เป็นพวกขาวเลยพี่น้อง มันจะขึ้นมาออก แล้วก็แกะ แกะออกเลย แกะ อันนี้ก็พาพี่น้องมาดูวิธีการแกะมะขามแช่อิ่มเนาะ นี่นะการแช่อิ่มเดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ แต่ผมก็เคยทำให้ดูนานแล้วแหละ เป็นปีๆแล้ว นานแล้ว อันนี้ก็มาทำเป็นวิธีการแกะ วันนี้ก็มาทำวิธีการแกะมะขามแช่อิ่มแบบไม่ต้องลวกเนาะพี่น้องเนาะ ผมจะไม่ลวก ผมจะแกะแบบนี้เลยเนี่ย พาพี่ๆน้องๆมาดูมาชมกันเนาะ บางคนก็จะไปลวกน้ำร้อน ผมไม่ลวก ผมจะมาแกะแบบนี้เลยเนี่ย นั่งแกะอย่างนี้ทั้งวี่ทั้งวันเลยเนี่ย ประมาณ 20-30 โล แกะแบบนี้เนี่ย ถ้าวันไหนอันไหนฝักงามๆสวยๆก็แกะได้เร็ว อันไหนฝักก็คอรอเคแลก็แกะได้ช้าหน่อย นี่ก็แกะ แกะออก ถ้าแกะใส่น้ำร้อนน่ะ เขาจะแกะได้เร็ว เขาจะแกะได้เร็ว นี่ผมก็ชอบแกะแบบนี้มากกว่าแช่น้ำร้อน ผมจะไม่แช่น้ำร้อน ผมจะไม่ลวกน้ำร้อน บางคนเขาจะลวกน้ำร้อนก่อนเนี่ย พอแกะเสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ ไปแช่น้ำปูน แช่น้ำปูนใสเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปแช่น้ำปูนใส ไปแช่น้ำปูนใสให้กรอบ แล้วพอแช่น้ำปูนใสสัก 2 วัน แล้วก็ไปแช่น้ำเกลือ เอาไปแช่น้ำเกลือเลยพี่น้อง ไปแช่น้ำเกลืออีก ผมก็นั่งแกะอย่างเงี้ยทั้งวี่ทั้งวันของผมเนี่ย ที่พี่น้องว่า ผมหายไปไหน ไม่ค่อยได้ทักทายพี่ๆน้องๆ จะไปทักทายพี่ๆน้องๆได้ยังไง ก็จะดูด้วยมานั่งแกะนี่ทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย แม่บ้านก็ไปเอามะขามมาให้อยู่ต้นหนึ่ง มะขาม ผมก็ขึ้นกับแม่บ้านแม่บ้านก็ช่วยกันขึ้นเนาะต้นมะขามหน้าบ้านเราเนี่ย สั่งมะขามมาแล้วก็มาแกะ ถ้ามีออเดอร์มาแล้วก็แกะให้เขาถ้าไม่มีออเดอร์มาแล้วก็ มาเก็บเอาไว้ โอ้กว่าจะได้กินเป็นอาทิตย์ กว่าจะได้กินเป็นอาทิตย์เลยพี่น้องไม่ใช่ว่าแกะว่าไปเชื่อมทำกินเลยต้องไปแช่ น้ำปูนแช่น้ำเกลือ แล้วก็ เอาไปทำใส่น้ำเชื่อมอีกทำน้ำเชื่อมเนาะน้ำตาลส้มอีกน้ำตาลทรายแดงอ่ะต้องเป็นน้ำตาลทรายแดงด้วยพี่น้องต้องเป็นน้ำตาลทรายแดง สีเขาจะสวยสีเหมือนน้ำผึ้งเลยแหละ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปให้พี่น้องดูนะนี่ก็ทำวิธีการแกะมะขามแช่อิ่มให้พี่น้องดูเนาะ นี่ครับทำวิธีการแกะมะขามแช่อิ่ม ให้พี่น้องดู มะขามก็ฟักใหญ่ๆงามๆอยู่พี่น้องนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเด้อ ไม่มีอะไรมากแล้วก็มาพาพี่น้องดูมาแกะมะขามแช่อิ่มกันนี่ บางคนเขาเอาไปลวกแล้วผมไม่ลวกหรอกเด้อพี่น้องเนี่ยสแลกเขาเรียกสแลกข้างๆเนี่ย สแลกแบบนี้ พาพี่น้องมาดูมาชมวิธีการแกะมะขามแช่อิ่มเนาะ คนก็ว่าโอ้ยไม่ต้องมาถ่ายให้ดูหรอกฉันทำก็เป็นนะ บางคนทำไม่เป็นบางคนเขายังไม่เคยทำเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็จะได้ซื้อแต่กินแต่ว่าเขาทำแบบไหนเนาะเนี่ยนี่เดี๋ยวมาทำให้พี่น้องดูนะว่าการแกะมะขาม ความยากความลำบากขนาดไหนพี่น้องก็จะได้แต่ละฟักเนี่ยโอ้ยเธอจะนั่งหลังคดหลังแข็งนะพี่น้อง นั่งหลังคดหลังแข็งเลยมานั่งวันๆนี่แหละ บางคนเขาว่าเอ้ย ทำไมพรไพศาลไปไหนพรไพศาลไปไหนที่ไหนได้เนี่ยผมก็นั่งแกะมะขามเนี่ยทั้งวี่ทั้งวันแบบนี้แหละพี่เนี่ย นั่งหลังคดหลังแข็งนี่แหละ นั่งแกะแกะแกะอยู่ทั้งวี่ทั้งวันเลย บางคนเขาว่าเอาไม่ไปเอาลวกน้ำร้อนมันก็ได้เร็วๆผมไม่ชอบลวกน้ำร้อนผมว่าลวกน้ำร้อนแล้ว มะขามจะเหมือนกับมะขามจะเป็นเมือกอ่ะมันไม่อร่อย เวลาไปกินเราจะเป็นเมือกไงไม่รู้ อันนี้กินไม่มีเมือกไม่มีอะไรแล้วโอ้ยกรอบอร่อยหวานหอมกรอบ กรอบเราก็แช่น้ำปูนเนาะ2 คืน แช่น้ำเกลืออีก2 คืน แล้วก็ไปแช่ น้ำเชื่อมอีก ไปแช่น้ำเชื่อมอีกเป็นอาทิตย์เลยนะพี่น้องไม่ใช่ว่าแช่ไป น้ำ เขาเรียกอะไร น้ำปูนใสเนี่ยเราต้องให้น้ำปูนใสกันเลยจะไปแช่พี่น้องไม่ใช่เอาปูนไปคนๆแล้วก็แช่เลยต้องรอให้น้ำปูนใสก่อนนะพี่น้องต้องรอให้น้ำปูนใสก่อน พอน้ำปูนใสปั๊บแล้วก็เอามาแช่ พอแช่เสร็จแล้ว2 คืนพอ 2 คืนปั๊บเราก็เอาล้างน้ำปูนออกล้างน้ำปูนออกแล้วก็ ต้มน้ำเกลือน้ำเกลือนี่ต้องมาต้มก่อนนะน้ำเกลือเนี่ย ผมจะต้มน้ำเกลือก่อนเกลือผมใช้เกลือเม็ดไง ฟักงามๆพี่น้องเนาะผมจะใช้เกลือเม็ด ใช้เกลือเม็ดแล้วก็ ต้มพอเย็นๆแล้วก็มาเทใส่มักไว้อีก2 คืนนะพี่น้องเนาะ ผมจะมักน้ำเกลือไป2 คืนบางคนเขามักคืนเดียวแต่ผมมัก2 คืนเลยเพราะมะขามผมเปรี้ยวจัดเลยเนี่ย มะขามฟักใหญ่เปรี้ยวมากๆเลย2 คืนเลยผมแช่ไว้ พอแช่2 คืนก็เอาน้ำเกลือออกล้างออกน้ำเกลือออกดีๆ ก็ต้มน้ำเชื่อมเดี๋ยวนี้น้ำเชื่อมน้ำตาลทรายมาต้ม เคี่ยว ไม่ใช่เคี่ยวจนเหนียวหนืดนะพี่น้องเราเคี่ยวพอดีๆพอเป็นน้ำนี่แหละ เคี่ยวแล้วก็เดี๋ยวผมจะดูเอาทำวิธีการทำตอนเชื่อมตอนใดให้ดูอีกทีนึงอันนี้ผมก็มาทำให้ดูตอนแกะว่าจะยากลำบากขนาดไหนเนี่ยแกะก็จะได้แต่ละฟักให้พี่น้องดูเนี่ย ไม่ใช่ใช้เวลาต้องใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ย ต้องใช้เวลาการแกะให้พี่น้องดูเนี่ย อันนี้ก็ทำวิธีการแกะให้พี่น้องดูก่อนเนาะ แล้วก็ฝากช่องพรไพศาล ชาเนลด้วยพี่น้องเด้อ วันๆก็ไม่ทำอะไรดอกวันนี้ก็มานั่งแกะมะขามให้พี่น้องดูเลยเนี่ย มะขามฟักใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้องเนี่ย ฟักใหญ่ๆเลยเนี่ยถ่ายพี่น้องดูเนี่ยฟักใหญ่ๆงามๆเลย วันนี้ก็มาแกะมะขามให้พี่น้องดูเนาะไม่มีอะไรหรอก ถ่ายให้พี่น้องดู วันผมก็ไม่ทำอะไรหรอกก็นั่งแกะอยู่นี่แหละ นั่งแกะทั้งวี่ทั้งวันนะวันหนึ่งก็ได้20 โลมั่งแล้วแต่เนาะ เด็กน้อยมาช่วยก็ได้เร็วหน่อยได้20-30 โล ถ้าเด็กน้อยไม่ช่วยก็ได้ประมาณสัก10 กว่าโลเนี่ย นั่งแกะเนี่ยทั้งวี่ทั้งวันตื่นเช้ามาก็มานั่งแกะ บางคนเขาว่า ไม่มาทักมาทายเลยเนาะจะไปทักทายไงพี่น้องก็ดูนั่นก็มานั่งแกะอย่างเงี้ยทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย นอกจากจะเวลาไลฟ์สดเราจะหยุดเลยหยุดให้แกะ จะไปไลฟ์สด อันนี้ก็มาแกะให้พี่น้องดูตอนนี้ก็ทำคลิปเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ แกะแบบนี้แหละพี่น้องทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย นั่งหลังคดหลังแข็งนี่ทั้งวี่ทั้งวันแหละ พี่น้องแกะก็จะได้แต่ละฟักเนี่ยพี่น้องดูความยากลำบากนะพี่น้อง ก็จะได้แต่ละโล2 โลเนี่ยพี่น้องเนี่ยก็จะได้20 โลนี่ถ้าเด็กน้อยมาช่วยก็ไม่ได้หรอกเราก็จะช่วยเด็กน้อยมาช่วย2 คน 3 คนเนาะ ลูกเรามันก็ตื่นนอนมาเขาก็มาช่วย ถ้า วันไหนเขาทำงานเขาก็ได้มาช่วยเนี่ยต้องแกะให้เปลือกออกให้หมดเลยพี่น้องเราจะไปเอาเปลือกไว้เด้อ ต้องเอาเปลือกออกให้หมดแกะแล้วก็เปลือกออก แล้วก็ฟักงามๆเลยพี่น้องพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะนี่ มาดูวิธีการแกะมะขามแช่อิ่ม ฟักงามๆเลยพี่น้องเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ วิธีการแกะมะขามแช่อิ่ม กว่าจะได้แต่ละฝักเลยพี่น้องเนี่ย นั่งหลังคดหลังแข็งนี่แหละ กว่าจะได้กินเนี่ยแหละ บางคนก็ว่า โอ้ แกะมะขามแช่อิ่มเนี่ย ทำง่ายๆ หรอก โอ้ กว่าจะได้แต่ละง่ายๆ พี่น้อง มานั่งแกะนั่งลอกออก บางคนเขาก็ว่าง่ายจริง ถ้าไปลวกน้ำร้อนก็ง่ายเลยพี่น้อง ไปลวกน้ำร้อนพี่น้อง ผมแกะได้เร็วเร็ว ผมไม่ลวกหรอกน้ำร้อนน่ะ มะขามจะไม่ค่อยกรอบ มะขามกินแล้วมันจะแยะๆ ไงไม่รู้เด้อ มะขามแช่อิ่มถ้าลวกน้ำร้อนกินโอ้เลยแหละ เนื้อจะเละๆ อันนี้ โอ้ย เนื้อแข็งปิ๊ก กินอร่อย กรอบ หวานหอมพี่น้อง เนี่ยดูนะ เนื้อขาวจั๊วะเลยเนี่ย ก็นั่งแกะนี่แหละทั้งวี่ทั้งวันนะพี่น้อง วันนี้ก็ทำคลิปให้พี่น้องดูวิธีแกะมะขามแช่อิ่ม กว่าจะได้แต่ละฝักเลยพี่น้อง นั่งหลังคดหลังแข็งเลยเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกัน วันนี้ก็ทำคลิปแกะมะขามให้พี่น้องดูเนาะ คนก็บอกว่า โอ้ ไม่ต้องมาทำให้ดูหรอก ฉันแกะก็เป็น ผมก็ลองมาแกะให้พี่น้องดูเนาะ เนี่ย กว่าจะได้แต่ละฝักเนี่ยพี่น้อง ความลำบากความยากคือแบบไหน กว่าจะขายได้แต่ละโลเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าสั่ง 100 กว่าโลนี่กว่าจะแกะได้แต่ละอันนี่ ก็นั่งแกะแบบนี้แหละ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อ จากช่องพรไพศาล ชาเนล วันนี้ก็มาแกะมะขามให้พี่น้องดูเนาะ วิธีแกะมะขามแช่อิ่ม มะขามฝักใหญ่ฝักงามนะพี่น้องเนาะ ก็พาพี่น้องมาดูมาชม คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อ ขอบคุณมากที่พี่น้องเข้ามารับชม อย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเด้อ กระดิ่งดำแจ้งเตือน มีคลิปอะไรใหม่ๆ มาก็ได้เด้งดึงเด้งดึงให้พี่น้องได้ดูได้ชมก่อนใคร คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟ